Ya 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 lan nan baru. Ya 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 lan nan baru. Ya ya ya.
จากสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความรุนแรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องผู้เสพยาเสพติดมีเกณฑ์อายุน้อยลงไปเรื่อยๆผู้นำชุมชนและกลุ่มสตรีในพื้นที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาและอำเภอใกล้เคียงมีความตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงได้ร้องขอให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าดำเนินการจัดฝึกอบรมค่ายเยาวชนญาลันนันบารูหญิงเพื่อให้เยาวชนหญิงและกลุ่มสตรีได้เรียนรู้เรื่องยาเสพติดอย่างเป็นกระบวนการสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปเผยแพร่ให้กับประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ต่อไป
ยาเสพติดในประเทศไทยนั้น กำลังรุกรามเข้าสู่ เด็กเยาวชนอายุน้อยลงทุกที ปัจจุบันสุดท้ายแม้กระทั่งเด็กที่อายุต่ำกว่า10 ปี ก็มีการเสพยาในสถานศึกษาหรือที่อื่น ครับ
จากการร้องขอของประชาชนในพื้นที่ศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าจึงได้จัดการฝึกอบรมค่ายเยาวชนญาลันนันบารูหญิงหลักสูตร 5 วัน 4 คืนขึ้นเป็นกรณีพิเศษระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 เมษายน 2555 มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 38 คน
ที่นี่สอนให้เรามีระเบียบมากกว่าที่บ้าน จากที่บ้านเราอยู่แบบ สบายๆไม่นึกถึงอะไรมาก แต่อยู่ที่นี่เราต้อง เน้นถึงระเบียบอย่างมากเลยค่ะ โครงการนี้เนี่ย เป็นโครงการที่ ชักนำเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติด
โครงการนี้สอนให้เราได้อะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น การแก้ปัญหาเรื่องต่างๆ ก็คือว่าจะสอนว่าโทษของยาเสพติดจะเป็นยังไง หลังที่เราเสพแล้วก็จะทำให้เรารู้จักวิธีการแก้ไข โดยจะใช้หลักการอย่างไร ก็คือจะเป็นหลักการเตาบัตหรือว่าจะนำศาสนาของเราเนี่ยมาเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ สมาธิของเราเป็นอันดับแรกนะคะ ในการแก้ไข ถ้าเรามีสติเราสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้นะคะ
บทบาทในการเป็นพี่เลี้ยงในครั้งนี้ ได้ทำกิจกรรมกับน้องๆร่วมกันแล้วก็ ทำหน้าที่เป็น พี่เลี้ยงแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเสมือนครูเลยนะคะ บทบาทที่สำคัญก็คือต้องให้พวกเขาละหมาด เพราะว่าละหมาดเป็นสำคัญมากสำหรับศาสนาอิสลามของเรานะคะ เพราะว่าเป็นเสาหลักของศาสนาเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ว่ายาเสพติดเท่านั้นที่เขาได้ อธิบายหรือว่าแนะนำกับเราเขายังอธิบายถึงศาสนาของเราศาสนาของ คนต่างศาสนาการอยู่ด้วยกันแล้วเกิดความสันติสุขได้นะคะ
อยากขอบคุณ ที่โลกยังหมุนอยู่ และรับรู้ว่าเธอยังฝัน วันเวลา ให้เรานั้นมาพบกัน
ก็อยากจะบอกแม่ว่าหนูคิดถึงแม่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนูก็จะรักและจะดูแลแม่เสมอ แม่คือดวงใจของหนู หนูเป็นคนที่รู้เสมอว่า หนูชอบกินอะไร ชอบอาหารแบบไหน หนูรู้สึกดีใจที่ได้รับประทานอาหารที่แม่ทำไว้
รู้ตัวว่าทำตัวแย่ ไม่เชื่อฟังแม่ ซ้ำยังเอาใจตัวเอง แม่ครับ ลูกเป็นคนดีแล้วครับ จะกลับมา
สำหรับโครงการของญาลันนันบารูหญิงในวันนี้ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจ นะครับก็คือได้เห็นภาวะความเป็นผู้นำของเด็ก หญิงนะซึ่งอยู่ในวัยคนหนุ่มสาววัยซึ่งเป็นวัยที่บริสุทธิ์ต่างๆวันนี้ ได้เข้ามาสู่การอบรมนะจริงๆเด็กเหล่านี้มีจิตวิญญาณของตัวเองที่บริสุทธิ์นะครับเมื่อได้รับเข้ามาการจัดระเบียบ สมองจัดระเบียบแนวคิดจากคุณครูนะในบางส่วนเหล่านั้นก็ทำให้เด็กกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ส่งผลเป็นวุฒิภาวะผู้นำ ของเด็ก เหล่านี้ถึงแม้จะเป็นเด็กผู้หญิงก็กล้าคิดกล้าทำ ในวุฒิภาวะผู้นำเหล่านี้จะส่งผลให้เด็กในที่จัดระเบียบสมองได้จัดแนวความคิดได้จะสามารถนำไปเป็นประโยชน์ต่อเพื่อน ต่อครอบครัวต่อสังคมในอนาคต